ดูการ set sound กีตาร์นะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆนะ ก็จะเป็นกีตาร์ปักเข้า UA แอมกีตาร์ที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้ของ Neural DSP ครับ เป็น Tone King โอเค ตัวนี้ การที่ได้เสียงแบบนี้เราลอง bypass plugin นี้ไปก่อนนะ ตอนนี้เสียงกีตาร์เป็นแบบนี้ครับ ซึ่ง step แรกที่ผมใช้เลยอะผมใช้ตัวนี้เราดูบนจอนู้นเอาโอเคตัวนี้ครับ ก็เป็นจำลอง 1073 ถ้าเรา bypass ไปนะ มันจะเป็นอย่างนี้ พอเปิดใช้ คือ concept เหมือนกับว่ากีตาร์ปักเข้า DI แล้วผ่าน Analog Hardware จริงๆอ่ะ แต่ทำไมถึงใช้เป็นตัวนี้ เพราะว่าสมมุติว่าเรา save เรียบร้อยอ่ะ แล้วอีกอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์เรามาอัดใหม่อ่ะ เราก็จะสามารถ recall ทุกอย่างกลับมาได้ แต่ถ้าเราใช้ Analog Hardware เสียงมันดีกว่า แต่อีก2อาทิตย์ถัดไป เราอาจจะไปอัดอีกกี่เพลงก็ไม่รู้อ่ะ แล้วรูปที่ถ่ายไว้มันก็ไม่ได้เป๊ะ 100% อะไรเงี้ยครับ งั้นอย่า step เนี้ยผมเลยจะใช้ในซอฟต์แวร์ดีกว่านะครับ ในซอฟต์แวร์นี้ก็จะมี boost ไปที่ 110 เฮิร์ตซ์ขึ้นมาประมาณหนึ่ง แล้วก็ cut high ออกไป เดี๋ยวเรามาฟังผ่านที่ plugin กีตาร์นะครับ ฟังแบบว่าถ้าไม่ได้เปิด Neve ก่อนละกัน ถ้าเราไม่ได้เปิด Neve นะ เสียงจะเป็นอย่างนี้โอเค มีป๊อปแปะนิดหน่อย อันนี้ถ้าเกิดใช้ตัว Neve นะครับ เป็นเสียงนี้ พอใช้ Neve เนี่ยเสียงก็จะอ้วนหนาขึ้น เพราะด้วยความที่เรา cut high ด้วย ปิด Neve คือมันก็สามารถ cut ใน Plugin Neural DSP ได้แหละ แต่ผมรู้สึกว่าทำแบบนี้ตั้งแต่ต้นทางไปได้เสียงที่ชอบกว่า มวลเยอะกว่านะเปิดใช้ Neve แล้วก็อีกอันหนึ่งคือผมเร่ง gain ที่ตัว Neve เข้าไปด้วยนะครับ ก็เพื่อให้มันแบบเร่งสัญญาณจาก Suhr ตัวเนี้ย Asato เนี่ยเข้าไปที่ amp เหมือนกับ drive amp แรงขึ้นอีกหน่อย ตามหลักของ hardware จริง ๆ เลยเราก็จะทำกันแบบนี้ นี้มันจะมี trick อีกนิดนึง ก่อนที่จะเข้า amp ผมก็จะเปิดใช้ตัวนี้ด้วย ซึ่งมันก็คือ Decapitator นะครับของ Soundtoys เราลองฟังแบบไม่ใช้มันก่อนนะ อันนี้สำหรับเสียงโซโล่นะ พอใช้นะครับ โซโล่ติดนิ้วมากขึ้น อาการเหมือนกับใช้เอฟเฟกต์ก้อน boost แต่แทนที่เราจะใช้เป็นเอฟเฟกต์ก้อนจริง ๆ มันก็จะกลับไปเรื่องเดิมอีกถ้าเราใช้ก็คืออะไรเหมือนกับเราใช้ hardware เราไม่รู้อีก2อาทิตย์มันจะได้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ แล้วก็ เคยลองใช้พวก plugin อื่นๆ ที่เป็นลักษณะจำลองเสียงแตกก้อน มันเหมือนเรา control อะไรได้ค่อนข้างยาก อย่างตัว Decapitator เนี่ย มันก็จะมี part drive ของมัน เลือกชนิดของ preamp ได้ แล้วก็มี cut low cut high และปรับโทนได้ ซึ่งตัวนี้มันก็จะทำให้เหมือนกับว่า ได้โทนที่คิดในหัวมากขึ้นอีกหนึ่ง step ในพื้นฐานของอะไร พื้นฐานของการที่ทุกอย่าง recall ได้ ลองฟังนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ทั้ง Neve และ Decapitator มันบางแหลมแล้วมันก็แบบ gain มันก็ลง เปิดแต่ Decapitator นะครับ มันก็ยังมีความแหลมอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวที่ทำให้กีตาร์มันหนาแล้วก็ให้มันมนหน่อยก็คือตัว จาก UAD นี่แหละ โอเค ประมาณนี้ สำหรับ trick ที่ผมไปใช้เซตบ่อยๆในเรื่องของเสียงโซโล่